คืออาเซียนเนี่ย กำลังกระตุ้นทุกโรงเรียนในสิบประเทศ ให้ทำสิ่งที่ เป็นมาตรฐานกลาง สำคัญสำคัญใกล้เคียงกัน
ส่วนใหญ่ในอาเซียนนั้นถือว่าเกินครึ่งหนึ่งพูดภาษามลายูใช่ไหมครับ
ครับ
Học cấp hai và cấp ba.
热烈欢迎，谢谢。
อาเซียนเขียนไว้ชัดเจนว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางภาษาทำงาน เป็นภาษา working language ไม่ใช่ภาษากลางแบบใช้สื่อธรรมดา
Lengan. Sekali lagi. Sekali lagi.
เป็นโอกาสทอง เพราะว่าถ้ารู้จักรู้ภาษามลายูสามารถที่จะสื่อกับชาวมลายูที่อยู่ในประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย หรือในบรูไน ในสิงคโปร์ซึ่งก็มีกลุ่มชาวมลายูอยู่ในนั้น
ประเทศไหนประชากรของประเทศใดที่พร้อมกว่า เข้ามามีส่วนร่วมมากกว่า ข้ามเขตแดนไปลงทุนเร็วกว่า ประเทศนั้นจะได้ประโยชน์